วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ 7 อันดับสัตว์ที่สามารถเอาตัวรอดได้เก่งที่สุดในอาณาจักรสัตว์ แล้วมาดูกันว่า ความทรหดของพวกมันจะทำให้คนอึ้งและทึ่งมากแค่ไหน เราจะมาสำรวจเส้นทางแห่งความแข็งแกร่งของสัตว์ที่สุดยอด แต่สัตว์บางชนิด สุดยอดยิ่งกว่าชนิดไหนๆ เริ่มติดตามและนับถอยหลังเพื่อค้นหาสัตว์ที่ไม่เหมือนใคร ไม่ธรรมดาที่สุดใน 7 อันดับนี้ได้เลย อันดับที่ 7 อูฐสุดยอดสัตว์จอมทรหด อันดับแรกของเรา มาเริ่มต้นในดินแดนแห่งความสุดขั้ว สุดขั้วที่ว่านั้นก็คือ อากาศร้อนสุดขั้ว และขั้วด้วยคุณต้องแกร่งพอตัว จึงจะอยู่รอดในทะเลทรายได้ และด้วยเหตุนี้จึงทำให้อูฐอยู่ในอันดับที่ 7 ของเรา สัตว์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่จอมทรหดที่สุดในโลก นับเป็นเวลาหลายพันปีที่ผู้คนต้องเดินทางและข้ามดินแดนอันแห้งแล้งอย่างอาระเบีย โดยใช้สัตว์เป็นพาหนะที่มีฉายาว่าสำเภาทะเลทราย แต่บางคนไม่ได้เปรียบเทียบมันอย่างนั้นเลย ขณะที่พวกมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้น บางคนแค่เรียกมันว่า หมาตามใจคณะเดินทางเท่านั้นเอง แต่คณะเดินทางย่อมรู้หน้าที่ของมัน แม้อูฐมีรูปร่างที่อัปลักษณ์ แต่มันก็อยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่แม้แต่หมาก็อยู่ไม่ได้ ผู้เลี้ยงอูฐได้เผยว่า อูฐจะปรับตัวให้เข้ากับสภาพทะเลทรายได้เก่งมาก แม้ในที่ที่แห้งแล้งและร้อน อากาศก็ไม่เพียงพอ แต่สัตว์ตัวใหญ่พวกนี้ยังเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง พวกมันแบกน้ำหนักได้ 600 ปอนด์เป็นเวลา 10 ชั่วโมงต่อวัน โดยที่ไม่ต้องกินน้ำหรือหยุดกินอาหารเลย แล้วนี่คุณคิดว่าสุดยอดไหมล่ะครับ อันดับที่ 6 หนู พูดถึงหนูแล้ว หลายคนคงร้องอีกันเลย รู้หรือไม่ว่า หนูนั้นถูกยกให้เป็นสัตว์จอมทรหด อันดับที่ 6 ของเรากันเลย และยังเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของมหาชนอีกด้วย หนูดำรงอยู่บนโลกใบนี้มากกว่าหลายล้านปีแล้ว ซึ่งพวกมันก็มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งผลก็คือ พวกมันปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตได้ แถมยังขยายพันธุ์ได้มาก นับได้ว่าขยันผลิตกันจริงๆนั่นแหละ และพวกมันนั้นใช้เวลาตั้งท้องไม่นานเลย หลังจากมันคลอดแล้วใน 30-45 วันต่อมา พวกมันก็โตพอที่จะหากินเองได้แล้ว และนั่นแหละทำให้ในปัจจุบันหนูเพียงคู่เดียว สามารถแพร่พันธุ์ลูกหลานของมันได้มากกว่า 15,000 ตัวต่อปีกันเลยทีเดียว และการเอาตัวรอดก็คือสุดยอดทักษะของหนูนั่นเอง จึงถูกจัดให้เป็นสัตว์จอมทรหดอันดับที่ 6 เพราะพวกมันทนทานมาก เนื่องจากพวกมันนั้นต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเอาชีวิตรอดให้ได้ และมนุษย์อย่างเรานี่แหละต้องคอยระวัง เพราะหนูบางชนิดเราไม่ควรที่จะสนิทกับมันด้วย ไหนจะเรื่องโรคที่พวกมันคอยแพร่เชื้อ เรากำจัดไปฝูงหนึ่ง อีกฝูงหนึ่งก็จะกลับขึ้นมาอีก เฮ้อ อันดับที่ 5 แมลงสาบ ถ้าใครที่กำลังกินข้าวอยู่แล้วก็ รีบวางข้าวแล้วมาฟังเราก่อนละกัน ถ้าหากคุณคิดว่าหนูนั้นคือฝันร้ายที่สุดของเราแล้ว ฉะนั้นแล้วแมลงสาบก็เปรียบเสมือนกับฝันร้ายอันน่ากลัวของหนูอีกต่อหนึ่ง เพราะมันถือได้ว่าเป็นผู้ที่เป็นทรราช ถูกจัดให้เป็นสัตว์จอมทรหดอันดับที่ 5 เพราะไม่ว่าเราจะจู่โจมมันด้วยอะไร มันก็รอดได้ทุกอย่าง ซึ่งก็ไม่แปลก เพราะมันมีหนวดที่ไวต่อประสาทสัมผัสอย่างมาก และมันมีสมองอยู่ที่กลางแผ่นหลัง แมลงสาบจึงหลบพ้นกับทุกอย่างที่พุ่งมาได้ นั่นก็เป็นเพราะพวกมันเรียนรู้มาอย่างโชคโชน ความจริงก็คือ มันอยู่บนโลกนี้ยาวนานกว่า 400 ล้านปี ประสบการณ์ของมันได้รับต่อๆมาจากบรรพบุรุษ รุ่นต่อรุ่น และรู้หรือไม่ว่า แมลงสาบนั้นเคยกัดกินไดโนเสาร์มานานกว่าที่มันซุกอยู่ในห้องครัวของคุณเสียอีก ไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ รีบสำรวจเดี๋ยวนี้ เพราะสัตว์เหล่านี้ซ่อนเก่ง และอยู่คู่บ้านคู่เมืองมายาวนาน อันดับที่ 4 หมีขั้วโลก ในดินแดนธารน้ำแข็งนี้ สัตว์ที่อาศัยอยู่จะต้องหาวิธีเอาตัวรอดจากความหนาวสุดขั้วโดยทั่วไปแล้วหมีขั้วโลกจะมีชั้นไขมันที่หนาถึง 20 เซนติเมตรกันเลยทีเดียว และมีขนที่ให้ความอบอุ่นถึง 2 ชั้น แต่ลูกหมีไม่ได้มีขนหนาขนาดนั้น ด้วยเหตุนี้ แม่หมีที่ตั้งท้องอยู่ จึงต้องหาหนทางอื่น เพื่อหนีสภาพอากาศอันเลวร้ายของอาร์กติก แม่หมีจึงลงไปที่ใต้พื้นดิน ลึกลงไปใต้ถ้ำหิมะนี้ เป็นที่ที่แม่หมีขั้วโลกฉายหมกตัวให้พ้นจากสภาพอากาศหนาวอันเลวร้ายในอาร์กติก แม่หมีขั้วโลกจะเก็บตัวอยู่ในถ้ำนานถึง 4 เดือน สงวนพลังงานไว้ โดยการลงไปจำศีลในที่ที่ลึกที่สุด อัตราการเต้นของหัวใจมันจะลดเหลือ 8 ครั้งต่อนาทีเท่านั้น ส่วนระบบเผาผลาญในร่างกายมันจะช้าลงกว่าปกติครึ่งหนึ่ง และมันจะตกลูกในขณะที่ยังจำศีลอยู่ แต่เหตุผลที่หมีขั้วโลกได้เป็นสัตว์จอมทรหดอันดับที่ 4 นั้น เป็นเพราะว่าในระหว่างที่มันกำลังจำศีลอยู่ตลอด 4 เดือนเต็ม มันจะไม่ยอมถ่ายหนักหรือถ่ายเบาเลย แม้แต่ครั้งเดียว ไม่เพียงแต่ความอดทนในระดับสุดยอดเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์สนใจอย่างมากด้วยนั่นเอง อันดับที่ 3 เพนกวินจักรพรรดิพวกมันคือเหล่าเพนกวินจักรพรรดิในช่วงแรกเริ่มฤดูหนาว เมื่อทะเลเย็นจนเป็นน้ำแข็งและจับตัวกันได้แน่นหนาพอ สัตว์ส่วนใหญ่ก็มุ่งหน้าสู่ทางเหนือเพื่อหาที่อบอุ่น ยกเว้นเหล่าเพนกวินจักรพรรดิเพราะสุดยอดจอมทรหดสายพันธุ์นี้ พวกมันได้ตัดสินใจผสมพันธุ์ในที่ที่หนาวที่สุดในโลก พวกมันเดินและคลานเป็นระยะทางไกลกว่า 80 กิโลเมตรเพื่อหาแหล่งผสมพันธุ์ พวกมันจะเกาะกลุ่มกันไว้เพื่อหลบพ้นภัยลมหนาว เพนกวินตัวเมียจะวางไข่ตัวละ1ฟอง ก่อนที่จะทิ้งให้ตัวผู้ดูแลไข่ บรรดาคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวทั้งหลาย จะต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิดไปตลอดช่วงฤดูหนาวในทวีปแอนตาร์กติกา พวกมันจึงสร้างรังขึ้นด้วยเท้าของตัวมันเอง พวกมันจะคอยประคองไข่ของลูกรักเอาไว้ที่ปลายยอดนิ้วเท้าและปกป้องไข่เอาไว้ด้วยไออุ่นจากผิวหนัง จากนั้นก็ยืนถกไข่ไว้ตลอดหน้าหนาว พวกเหล่าตัวผู้จะยืนแข็งทื่อเป็นเวลา 65 วัน และคอยกกไข่เอาไว้ แม้จะต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่หนาวสุดขั้ว เจอลมกระโชก และพายุหิมะอันร้ายแรงก็ตาม จนผ่านอุปสรรคเหล่านี้มาได้ทั้งหมด โดยที่พวกมันไม่ได้กินอาหารแม้แต่คำเดียวเลย อันดับที่ 2 แมลงวีต้า บนเทือกเขาแห่งนิวซีแลนด์ ยังมีสัตว์จอมทรหดอันดับที่ 2 อยู่ พวกมันก็มีวิธีเอาตัวรอดจากภัยหนาวได้อย่างมหัศจรรย์สุดๆ มันคือแมลงขนาดยักษ์ในตระกูลจิ้งหรีดนั่นเอง แมลงวีต้าสุดยอดแมลงผู้แข็งแกร่ง มีเปลือกแข็งหุ้มทั่วทั้งลำตัว ฟันแข็งแกร่งและคมกริบแต่ที่มันต่างจากหมีขั้วโลกกับเพนกวิน ก็คือมันเป็นสัตว์เลือดเย็น และเมื่ออุณหภูมิต่ำลง เจ้าวีต้าจะออกโรงทันที แมลงวีต้ามักโดนแช่แข็งอยู่บ่อยครั้ง หัวใจของมันจะหยุดเต้น การทำงานทุกอย่างในสมองจะหยุดลง เช่นเดียวกับร่างกายของมันที่กลายเป็นน้ำแข็งด้วย เป็นเช่นนี้บ่อยครั้ง หลายต่อหลายเดือนติดต่อกัน ซึ่งต้องเป็นสัตว์ที่พิเศษที่สุดจริงๆ จึงจะรอดในสภาวะเยือกแข็งเช่นนี้ได้ เพราะสัตว์ทั่วๆไปอย่างเก่งก็คงหายใจต่อได้เพียงแค่ไม่กี่วินาที แต่ไม่ใช่กับวีต้าเหล่านี้แน่นอน อันดับที่ 1 หมีน้ำ สัตว์ที่ได้ชื่อว่าเป็นจอมทรหดอันดับที่ 1 เป็นสัตว์ที่คุณสามารถหาพวกมันเจอได้ทั่วทุกมุมโลก ตั้งแต่ก้นมหาสมุทรจนสูงสุดของเทือกเขาหิมาลัยกันเลยทีเดียว และมันอยู่รอดได้แม้แต่ในอากาศที่ร้อนจัด หรือหนาวเย็นจัดจนเป็นน้ำแข็งในอาร์กติก หรือแม้แต่ในทะเลทราย และในป่าฝนเขตร้อน คุณจะสามารถพบสัตว์จอมทรหดอันดับหนึ่งได้ทุกที่ที่มีหญ้ามอส หรือเห็ดราขึ้น อุปสรรคเดียวที่สัตว์จอมทรหดอันดับที่หนึ่งมีอยู่ นั่นก็คือพวกมันตัวเล็กเกินไป จนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลย จะพบว่ามันเป็นสัตว์ที่น่ารัก จะเหมือนตุ๊กตาหมีตัวน้อยกันเลย โดยปกติแล้ว เจ้าสัตว์ตัวจิ๋วชนิดนี้ จะเคลื่อนไหวโดยใช้ขาเล็กๆอ้วนท้วนทั้งสี่คู่ คอยดูดน้ำเลี้ยง จากหญ้ามอสและเห็ดรา ในยามที่สภาพแวดล้อมอันโหดร้าย จะมีผลให้สัตว์ตัวจิ๋วเหล่านี้ต้องขดตัวและตายลง พวกมันต้องสูญเสียน้ำไปถึง 99% กันเลยทีเดียว และเข้าสู่สภาวะหยุดการเคลื่อนไหวโดยสิ้นเชิง หรือพูดง่ายๆก็คือ ปิดระบบการทำงานทุกอย่างในตัว จนกว่าสภาพแวดล้อมจะดีขึ้น เมื่อเข้าสู่สภาวะนี้แล้ว สิ่งแวดล้อมอันเลวร้าย ก็ทำอะไรพวกมันไม่ได้แน่นอน สามารถรอดชีวิตในจุดที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า-20 องศาเซลเซียสได้สบาย และแม้แต่ในสภาพอากาศที่ร้อนจัด อุณหภูมิสูงถึง 150 องศาเซลเซียส ก็ยังเอาตัวรอดได้เช่นกัน สุดยอดที่สุดเลย เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย